ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
วันนี้ก็มีการเหมือนกับว่าทด เหมือนทดสอบแบบว่าให้น้องลิ่งหลงหลงแบบว่าเรียนรู้อะเนาะ
ใช่
เพราะว่าเหมือนการที่เขาอยู่ที่บ้านเขาอาจจะถูกตามใจ ก็เลยมีปากเสียงกับท่านผอนิดนึง
ใช่ ผอ. พยายามดัด
ใช่ จะดัดเขาเปลี่ยนนิสัยเขา
เปลี่ยนนิสัย
เพราะว่าเขาเป็นคนอีโก้ค่อนข้างสูงนิดนึงว่าแบบไม่มีใครที่สามารถเทียบทานตัวเองได้
ใช่ เออ
แล้วตัวเองเป็นระดับเนี้ยกล้ามาว่าเขาเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
อาจารย์ก็หืมแบบทำไมอ่ะแบบก็พูดเลยนะว่าถ้าเธอเทียบกับคนนี้คนนี้คนนี้เธอคืออ่อนสุดเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เนาะ ใช่ ก็เทียบให้เห็นไปเลยอะ
ใช่
แล้วน้องก็วิ่งหนีไป
ถ้า ถ้าแบบไม่อยากอยู่ก็แค่กลับเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้โห
แต่แกก็ดีอยู่เนาะ ให้ ให้ไปง้อ อืม
อืม ก็คือแบบอยากดัดนั่นแหละ อยากดัดนิสัย ก็ไม่ได้ให้อยากจะให้ไปจริงๆ
ใช่ อืม
ก็ให้น้อง อ่า ชื่ออะไรนะ ลืมอีกแล้ว <chuckles>
<chuckles>
น้องไส้กรอก
เออหนุ่ม
น้องไส้กรอกไปไปไปปลอบใจ
ไปง้อ เออ
แล้วก็วันนี้เขามีการไปประลองด้วย ก็คือเป็นเหมือน่กับแบบทดสอบแหละ
ใช
เพราะแกให้โจทย์ว่าระหว่างที่ฝึกอยู่ที่เนี่ย
อืม ใช่
ปีหนึ่งเหรอ
ก่อนจบอะต้องได้ระดับ
อ๋อ ก่อนจบ
ร้อย
แล้วได้ ได้เหรียญทองแดงอะไรสักอย่าง ได้ได้เหล็กทองแดงอ่ะ
อืม อืม
ก็คือต้องชนะหนึ่งร้อยครั้งเท่านั้น
ใช่
ใช่ ได้ ได้ทุกครั้งที่ชนะมันก็จะได้หนึ่ง หนึ่งดาวเหรอเขาเรียกหรือหนึ่งอะไรสักอย่าง
ใช่แพ้ก็ ลบหนึ่ง
ลบ เออ ซึ่งพี่ไต้คือสองเองนะตอนเนี้ย
ใช่ แกชนะ ยี่สิบเจ็ด เอ๊ย ยี่สิบแปด เอ๊ย ยี่สิบเก้า
อืมอืม
ชนะ ยี่สิบเก้าแพ้ ยี่สิบเจ็ด
อืม
อืม
แต่น้อง
เหมาจีนได้ เก้า อะ
ใช่ เพราะว่าน้องอีก
เออ
ไป ไปอีกระดับหนึ่ง หมายถึงว่าระดับไม่ได้สูงเท่าของพี่ไต้
อืม
เขาจะแบ่งเป็นระดับ
อืม
อืม เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าการต่อสู้ประลองนะคะ มันจะมีวันนี้น้องลงทะเบียนแบบเดี่ยว
ใช่
แล้วก็แบบคู่
ใช่
เดี่ยวก็คือน้องเสี่ยวอู่เปิดก่อนเพื่อนเลย
เนาะ
กับคู่ต่อสู้ที่ค่อนข้างกล้ามโตมาก
ใช่ตัวโคตรใหญ่
ทุกคนก็พูดเสอะสุประมาทเหมือนกันนะ แต่แบบถ้าเปิดมาแบบนี้นะก็คือ
อืม โดนอัดแน่นอน
โดนอัดแน่นอนถ้าเปิดมาแบบอุ๊ยสาวตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เออ แล้วก็จะมีแบบคู่ด้วยที่เขาไปลงทะเบียนเพิ่ม
ใช
อื่ม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะ
เออ
ว่าจะสนุกแค่ไหนสำหรับการสนามประลองนี้ของน้องๆนะคะ
ใช่สนามประลองสวยมาก
ใช่อลังการมาก
<chuckles>
ทุกอย่างฉากต่างๆที่เขาทำออกมา
เออ เนาะฉากอลังการหมดทุกอันเลยอะ
อลังการจริงๆ
อืม
อืมโอเคนะคะยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราในคอนเทนต์นี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผม ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติม ก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะเจอกัน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ